ส่วนมากจะเป็นพวกมดมีปีกมันจะทำรังมันจะคาบดินเนี่ยมาสะสมไว้มันเป็น สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเวลาฝนตกลงมาเนี่ยมดเหล่านี้มันจะมีปีกนะอยู่ในจอมปลวกเนี่ยมันจะมีปีกแล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะบินออกมาจากจอมปลวกอะ พวกมดมีปีกทั้งหลายเนี่ยจอมปลวกจะเป็นเนินดินที่สูงขึ้นมาใช่ไหมคะมีสูงขึ้นมาแล้วก็จะมีพวกแมลงพวกมดเนี่ย ทำรังมันก็ขึ้นเยอะๆเยอะๆเราเรียกว่าจอมปลวกจะสูงขึ้นมานะคะเป็นลักษณะเป็นรูปทรงนะคะ ทรง สามเหลี่ยมบ้างทรงกลมบ้างแล้วแต่เขาจะสร้างมาจะขึ้นกับตามต้นไม้นะคะจอมปลวกนะคะอ่ะทีนี้มาดูคำหนึ่งคำว่าโคลน อีกคำหนึ่งสองสามโคลน คอควบกล้ำกับหล่อโคลนลักษณะโคลนก็คือดินที่ไหมคะ ดินที่มีลักษณะนิ่ม นะคะดินที่นิ่มเหมือนกับเวลานักเรียนไปในบ่อน้ำเนี่ยบ่อน้ำที่เป็นคลองเนี่ยมันจะมีดินนิ่มๆใช่ไหมคะ ดินโคลนจะนิ่มเละแล้วก็ทำไมคะ เหยียบย่ำมาต้องมาเช็ดเท้าจะเป็นตามทุ่งนาเนี่ยทุ่งนาจะมีเป็นดินนิ่มๆดินโคลนสำหรับปลูกข้าวได้นะคะเป็นคลองตามคลองที่ตามหนองบึงจะมีดินโคลน นะคะถ้าเป็นคลองชลประทานมีไหมคะไม่มีเพราะว่าเขาโบกด้วยปูนซีเมนต์นะคะ โคลนก็คือบ่อน้ำที่มีดินเยอะๆนั่นเองจะมีดินโคลนนิ่มๆนั่นเองนะคะโคลนอ่ะต่อไปอันนี้ อ่านค่ะผลีผลาม ผลีผลามผอพึ่งควบกล้ำกับตัวลอลิงอ่านพร้อมกันค่ะผลีผลาม ผลีผลาม ผลี ควบกล้ำกับลอลิงผลีผลามออกเสียงค่ะ หมายถึงกริยาอาการที่รีบร้อน รีบเดินรีบวิ่ง เหล่านี้ไม่ระมัดระวังนะเราเรียกว่าผลีผลามเรารีบวิ่งโดยไม่ระมัดระวังนั่นเองนะคะรีบเดินไปรีบร้อนโดยไม่ระมัดระวังนะคะใช้คำว่าผลีผลามนะคะ อันนี้เกลื่อนกราดอ่านค่ะ เกลื่อนกราดหมายถึงมีมากมายคะเรามองดูดาวบนอะไรคะบนท้องฟ้ามีดาวระลิบระยิบระยับนะคะเกลื่อนกราดไปหมดเลยบนท้องฟ้านะคะมีมากมาย ได้คำควบกล้ำลอลิงเยอะแล้วนะ อ่ะมาดูต่อไปซิ คำนี้คำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันคุณครูยังไม่ออกเสียงให้ก่อนอ่านค่ะ1 2 3เอ๊ะมีคนออกเสียงว่าขาดขออาดอขาดใช่ไหม ถ้าขอไข่ ขอไข่สระอาดอเด็กขออาดอขาดนั่นแปลว่าขาดแปลว่าขาดออกจากกันไม่ใช่คำควบกล้ำเป็นคำผสมด้วยสระอา ขาดขาดเอาใหม่ค่ะ1 2 3ขาดขาด คำควบกล้ำแปลว่า อะไรคะความกลัวไม่กล้า คะอย่างนักเรียนคุณครูบอกว่าเอ๊ะเนี่ย ไปมันเอาห้องเรียนเนี่ยมืดนะมืดมากเลยนักเรียนไปเข้าไปในห้องเรียนซิเวลาฝนตกมากๆเนี่ยนักเรียนบอกว่าไม่เข้าไป อะไรคะหวาดกลัวขลาดขี้ขลาดก็คือกลัวความมืดนะคะอันนี้หมายว่า ไม่กล้ามีความกลัวนั่นเองค่ะเอามาอีกคำนึงอะไรนะ อะไรเอ่ย กรัดกลุ้ม อ่านพร้อมกัน1 2 3อีกครั้งค่ะ1 2 3กรัดกลุ้มก็คืออาการความรู้สึกซึ่งกุ้มอกกุ้มใจว่าเราทำอะไรผิดไปนะกุ้มใจเหลือเกินเช่นวันนี้ถ้านักเรียนไม่ได้นำสมุดแบบฝึกหัดมาเนี่ย นะคะสมมตินักเรียนมาเรียนออกอากาศวันนี้ไม่มีสมุดแบบฝึกหัดมาเลย คุณครูสั่งให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาหรือยังไม่สั่งเนี่ยนักเรียนก็ต้องนั่งกุ้มใจแล้วเอ๊ะขออย่าให้คุณครูนิการนั้นสั่งให้เอาสมุดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าหนูไม่ได้เอามาจากบ้านเกิดอารมณ์รู้สึกว่าไงคะหงุดหงิดคะ กุ้มอกกุ้มใจนะคะไม่อยากจะ เรียนนะคะอันนี้กัดกลุ่ม นะคะได้ยังครับ ได้ยังคะเอาได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูซิ คะเดี๋ยวจะมาเรียนต่อกันนะคะในเรื่องราวอะไรเอ่ยนะเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะอ่ะครูให้ดูภาพใหม่ย้อนหลังนิดนึงภาพนี้เป็นภาพอะไรนะเจ้าช้างอะไรเอ่ย ช้างน้อยกริยาอาการเหมือนช้างที่ไหมคะกำลังตื่นตกใจกลัวกลัวอะไรนะ อ่ะค่ะนี่เป็นกริยาอาการตื่นตกใจกลัวนะคะนักเรียนมา ฝึกอ่านออกเสียงคำควบกล้ำกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำควบกล้ำนะคะพลายน้อยอ่านค่ะ
ภายนอก
จับใจความสำคัญ
จับใจความสำคัญ
คำที่มีลอควบกล้ำ
รอควบกล้ำ
ค่ะวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้เติมเต็มให้กับนักเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำ นะคะคำควบกล้ำนะคะคืออะไรจำได้ยังคะ คำควบกล้ำคืออะไรคะ บอกคุณครูก่อนค่ะคืออะไรครับ เรียนเมื่อกี้นี่เองซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกับคำคล้องจองซ้ำไปก็ซ้ำมาซ้ำมาก็ซ้ำไปจนท่านนักเรียนแต่ง คำคล้องจองกันได้แล้วสำหรับวันนี้นะก็ขอชื่นชมนะคะแต่งกันได้ ถูกหลักของการแต่งคำคล้องจองทีนี้คำควบกล้ำก็ต้องมาเรียนรู้กันแล้ว นะเรื่องอะไรล่ะ คะคำควบกล้ำนั้นจะมี คำควบกล้ำอยู่ตัวอะไรบ้างคะ คำควบกล้ำก็จะมีคำที่มี พยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงนั้นจะอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะคำควบกล้ำจะมี อะไรคะ จะมีพยัญชนะต้นควบมีอยู่3ตัวบางคำจะมีรอเรือหรือลอลิงหรือวอแหวนแล้วก็คำควบกล้ำนะคะนักเรียน อันนี้เพิ่มเติมความรู้นะคำควบกล้ำจะมีพยัญชนะต้นเป็นพยัญชนะตัวหน้าคือตัว กอไก่เช่นคำว่ากวาง กวา ขอไข่เช่นคำว่ากวาขอวออา กวาถ้ามีคอควายเช่น คอวออายอ ควายถ้ามีตอเต่าเช่นคำว่าอะไรล่ะ ตอรออูตรูไม้เอกตรูได้ ปอปลาล่ะปอรออาปลาพอพานล่ะพอรออีกอพลิกอย่างนี้ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะเอาล่ะพร้อมยังครับ พร้อมยังครับพร้อมยังคะเอาพร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านคำกันนะ เอาฝึกอ่านคำควบกล้ำเรื่องพลายน้อยพลายน้อยก็คือช้างตัว ไหนคะตัวเล็กเป็นเพศผู้นั่นเองนะคะมาดูคำควบกล้ำกันนะคะ เอาอ่านค่ะ1 2 3ดาวเดือนเคลื่อนคล้อย
ดาวเดือนเคลื่อนคอย
พลายน้อยเพลิดเพลิน
พายน้อยเพลิดเพลิน
หาคำขอโทษค่ะหาคำที่เป็นคำควบกล้ำลอลิงมีอะไรบ้างคะ ดาวเดือนเคลื่อนคล้อยเอาช่วยกันหา1 2 3เคลื่อนกับคล้อย เพลิดกับเพลินนะคะมีคำควบกล้ำแล้วนะคะดาวเดือนเคลื่อนคล้อยพลายน้อยเพลิดเพลินจับใจความสำคัญที่ได้นะจากคำคล้องจองที่อ่านนะคะ ที่อ่านแล้วก็มาจับใจความสำคัญพีรชัย พีรชัยครับข้อความนี้หมายถึงอะไรครับพีรชัย หมายถึงอะไรครับพีรชัย คุณครูนักเรียนจับใจความสำคัญแล้ว เพื่อนเขาอ่านกันไป1 ครั้ง2 ครั้งแล้วดาวเดือนเคลื่อนคล้อยพายน้อยเพลิดเพลินหมายถึงอะไรคะ ได้ไหมเปล่าครับ ไม่ได้จงตั้งใจฟังอย่าเล่นอย่าเหม่อนะคะอ่ะดูต่อไปสิ โอ้มีช้างมากมายเลย นะคะ มีจำนวนมากมายแล้วนะคะ โขลงช้างดำเนินอ่านค่ะ
ช้างดำเนิน
เดินตามทางไกล โขลงช้างดำเนินเดินตามทางไกลฉะนั้นคำว่าโขลงแปลว่าช้างจำนวนมากๆเลยนะคะเดินไปตามทางไกลๆเจ้าช้างป่าเนี่ยจะเดินทางเป็นระยะ หลายๆร้อยกิโลเลยเดินทางไกลนะคะคำว่าโขลงคำควบกล้ำและโขลงคำว่าไกล ฟังให้ดีนะมีคำว่าโขลงมีคำว่าไกลอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ไงคะจอมปลวกเห็นแล้วยังครับนี่รูปร่างของจอมปลวกที่ทำมาจะเป็นพวกแมลงพวกมดมีปีกพวกแมลงมันจะมาเอาดินเนี่ยเอามาคาบมาแล้วก็มาก่อทำเป็นรังทำเป็นรังใหญ่เลยนะ และเวลาฝนตกมาเนี่ยแมลงเหล่านี้มันจะออกมา จากจอมปลวกนี่แหละเป็นแมลงมีปีกนะคะเรียกว่าจอมปลวกน้องพลอยน้องพลอยรู้จักยังครับ น้องพลอย นี่แหละคือจอมปลวกรู้จักไหมคะอันนี้คือจอมปลวกใครที่ไม่รู้จักนี่นะภาพมาให้ดูแล้วนะเอาอ่านพร้อมกันค่ะ จอมปลวกทางเปลี่ยวอ่านค่ะ
จอมปลวก
โดดเดี่ยวพระไป
โดดเดี่ยว
พระไปคำว่าจอมปลวกปรออัวกอปวกคำควบกล้ำปอควบกล้ำกับลอคำว่าเปลี่ยว ปอควบกล้ำกับลอครับพละพอรออะผะเป็นคำควบกล้ำผอพึ่งควบกล้ำกับตัวลอลิงนะคะพละแปลว่าแยกย้ายแยกออกไปนะคะฉะนั้น เจ้าช้างน้อยเนี่ยโขงช้างเดินทางมาจอมปลวกเป็นไงคะ โขงช้างเดินมาทางไกลแล้ว มาถึงเจอจอมปลวกทางเปลี่ยวคะ เป็นไงคะโดดเดี่ยวพระไปเจ้าช้างน้อยเนี่ยมันเดินหนีไปละนะคะอ่ะอ่านต่อนะ1 2 3อ่อนกลายเพลียใจ1 2 3
อ่อนกายเพลียใจ
กลัดกลุ้มกลับคืน
กาย
เป็นไงคะ เจ้าช้างน้อยมันเดินทางหนีจาก ออกจากโขงช้างมานะคะด้วยความเหนื่อยแล้วก็กัดกลุ้มนะคะว่าเราเนี่ยไม่น่าจะแยกออกมาเลยด้วยความกลุ้มนะคะมีคำว่าเพลียพอรอเอียเพลียกรออะดอกาดกรออุมอกุมโทกุ้มกรออะบอกลับเป็นคำควบกล้ำที่มีลอลิงทั้งนั้นเลยนะคะ1 2 3 4 4คำแล้วนะกลัดกลุ้ม กลับคืนคือเจ้าช้างน้อยนะอยากจะกลับไปเข้าโขงช้างแต่กลับไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้มาแล้วเดินทางไกลแล้วเจอคลองเจอโคลนแล้วเจ้าลูกช้างจำเป็นต้องลุยโคลนอันนี้ไปนะคะอ้าวอ่านค่ะรีบเดินลุยโคลน
รีบเดินลุยโคลน
กายโยนสะอื้น กายโยนฉะนั้นเจ้าลูกช้างเนี่ยรีบลุยโคลนไปเลยทั้งๆที่ตัวเองนั้นเป็นไงคะเสียใจ นะคะเสียใจที่ตัวเองเดินทางมา หลงจากฝูงจากอะไรคะจากโขงมาคะ ลุยโคลนมาเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วก็สะอื้นร้องไห้ไปด้วยนะคะ